นี่ก็ผ่านเป็น1 เดือนแล้วสินะ ที่เราไม่ได้ทำคลิปทดสอบสังคมต่อ เพราะว่าผมได้คิดโปรเจกต์สร้างเซิร์ฟเวอร์ Minecraft MMO บวก Survival ระบบที่โคตรจะเจ๋งมีทั้งระบบ skill ต่างๆของคลาสต่างๆ และยังมีคลาสให้เลือกถึง 5 คลาสไม่ว่าจะเป็น Archer Warrior Mage Assassin Tank แต่ละคลาสมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป Archer หรือสายธนู เป็นการโจมตีระยะไกลสร้าง damage ที่รุนแรงและการเคลื่อนที่ที่ว่องไว Warrior หรือสายดาบ เป็นการโจมตีระยะประชิดสร้าง damage ที่รุนแรงและรวดเร็ว Mage หรือนักเวท เป็นการโจมตีระยะไกลเน้นการใช้ skill และมี skill ในการรักษา Assassin หรือนักฆ่า เป็นการโจมตีระยะประชิด การโจมตีที่รวดเร็วและการเคลื่อนที่ที่ว่องไว และแทงหรือว่าอาชีพแทงเป็นการโจมตีระยะประชิด เน้นการรับ damage ให้แก่เพื่อน เพราะพลังชีวิตที่โคตรจะเยอะและเกราะที่โคตรจะหนา ระบบเวล ยิ่งเวลคุณเยอะเท่าไหร่ ความสามารถคุณยิ่งเยอะเท่านั้น จะปลดล็อกทั้ง skill และความสามารถต่างๆของคลาสนั้นๆ การสร้างอาวุธของแต่ละคลาส ความสามารถของแต่ละคลาสก็แตกต่างกันออกไป คุณต้องหาวัตถุดิบเพื่อมาสร้างอาวุธของคุณ เพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของคุณ และไอเทม 3D ที่โคตรจะสวย ใครอยากรู้การอัปเดตของเซิร์ฟ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย ชื่อว่า Bloxcraft สามารถเข้ามาได้แล้วตอนนี้ จะเปิดใน beta test เร็วๆนี้ พอพอ เอาแค่นี้พอ ใครอยากรู้ก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยครับ ชื่อว่า Bloxcraft เข้าสู่ปฏิบัติการขอผลอีกครั้ง เริ่มเลยครับ ขอผลหน่อยครับ นี่ คนคนนี้นี่ขอผลเก่งนะครับ ไม่มีปัญญาหาผลเองได้ไง เออเออทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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 เก็บ Dark Blade ลืมเก็บ Dark Blade แล้วเขาสงสัย โอ้โห มีตังค์ซื้อ Dark Blade แต่ไม่มีตังค์ซื้อผล bye bye Dark Blade ลูกพ่อ นี่เน่จากนั้นนะฮะผมก็กลับไปเกาะสุ่มผลเลยนะฮะ ขอผลหน่อยครับ ผลอะไรก็ได้ ผมใช้หมด เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ไอผลตัวนั้นน่ะไม่เอานะไอตัวนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนตอบมีคนตอบ เอ้ยเขาถามเอ้าเขาถามว่าอยู่ไหน เอ้ยเขาขายแล้วเขาขายแล้ว เริ่มตีบทเป็นคนไม่รู้ พิมพ์มาเลยครับ ก็อะไรไม่รู้ สีเขียวเขียว มีลิงด้วย นี่ต้องแบบนี้ดิ จากนั้นเราก็รอครับผม โอเค เราจะรอเขาตอบนะครับ เขานอนเหรอ เออหรือเขาตายแล้ว เอ้ยตอบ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 แล้วตอบแล้วตอบแล้วตอบแล้ว เอ้าเขาไม่ได้คุยกับเรา very good ย้อนกลับไปไม่กี่วิที่ผ่านมา ก็อะไรไม่รู้ สีเขียวเขียว มีลิงด้วย โอ้โหอยากจะบ้าตาย ได้ตายสมใจไหมล่ะ สวัสดีเจ้าหนวด สวัสดีเจ้างูอ่าฮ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 ่าพูด นี่แน่เอ้าไม่กล้าทำอะไรผมด้วยโอ้โหก็มาดิครับเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยฟันแรงนะเนี่ย ก็พูดอย่างนี้หรอไม่ไปกิน damage แรงใช่ไหมนี่กระแทกสองที ไม่เข้า เวนแล้วมึงโอ้โห ไม่เข้าอ่ะงั้นต้องโดนฟันลุ นี่ มาครั้งนี้เอาจริงแล้วนี่โอ้โห damage 900โอ้โหไม่โดนวืดก็มานี่ตีแรงขึ้น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่วืดเหรอ skill วืด skill วืดเดี๋ยว cooldown ทำไมช้าขนาดนี้นี่เนี่ยเต็มเต็มดามเต็ม ทำไมมาตีเราแค่สองทีเรานี่แบบกระอักเลือดผมมีวิชาหลบครับนี่วิชาหลบเห็นไหมฮะอาตะ วิชาหลบไหมล่ะ ก็ นี่อีกรอบนึงโอ้โหครึ่งหลอดแล้วทุกคนดูวิชาการหลบนี่ หลบแบบดิจิตอลโคตรเท่เลยขึ้นดาบไปอีกรอบนึงเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะนี่ลำแสงพิฆาตมาลำแสงพิฆาตมารออีกฟันชิงชิงชิงเจ็บ ทำไมรู้สึกว่ามันเบาๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยครั้งนี้หลบไม่ได้ไม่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 โอ้ใจเย็นนี่แหละนี่ก็มานี่อันนี้คือเอฟเฟกต์ของผมนะครับไอ้ขึ้นเมื่อกี้นะครับมันไม่ใช่ มีคนมาช่วยนะแต่เป็นเอฟเฟกต์ของผมนะครับนี่เดี๋ยวผมจะใช้เอฟเฟกต์นะใช้เอฟเฟกต์อ้าวทำไมไม่ใช้ปะ เนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นเอฟเฟกต์ของผมนะฮะผมฆ่าเขาได้ด้วยตัวคนเดียว โหดมากเราเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ครับเจอ เซิร์ฟเดิม เซิร์ฟเดิมอีกแล้ว เอาเฮ้ยทำไมเจอแต่เซิร์ฟเดิมอ่ะ เริ่มปฏิบัติการรอบ2ขั้นแรกก็สวัสดีครับขั้นแรกนะฮะเราต้องเป็นคนดีนะผมก็เราต้องรู้จักทักทายนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟคนไทยด้วยเพราะว่าดูดิคนไทยเยอะมากเลยแล้วก็แบบรู้จักการทักทายนะครับว่ายังไงนะฮะไม่ใช่แบบเข้ามาเฮ้ยขอผลเลยครับขอผลหน่อยอันนี้ไม่ใช่นะฮะ อันนี้ก็ เริ่ม ขอผล หน่อย ครับ ลองดูนะฮะว่าจะมีใครให้ผลเราหรือเปล่า บอกเลยบอกด้วยผลอะไรก็ได้เดี๋ยวเขาว่าเราโลภมากไงเราต้องบอกผลอะไรก็ได้ครับ เหมือนหมาตกน้ำ ว่าไงอริเก่าของเรา <laughs> วันนี้ฉันอารมณ์ดีฉันปล่อยแกไปก่อนแล้วกันจำบุญคุณนี้ไว้จนวันตายซะ แล้วจำไว้ด้วยฉันไม่ได้ลุมแก มาครับมาครับเรามาเป็นคนดีกันบ้างดีกว่านะผมเพราะในเซิร์ฟมีผู้เล่นใหม่จริงๆนะครับผมก็คือค่าหัว 7,000 นะครับเราจะลองสุ่มผลไม้ปีศาจดูนะฮะว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับผม ก็ ลุ้นเลยตัง1 ล้านบาทบาย ชิปเฮ้ย ได้ผล dark จากนั้นเราก็ตามหาคนนั้นนะผมก็เราจะบินไปเกาะแรกก็ ผมเปลี่ยนผลแล้วนี่ว่า หลังจากที่แซวคนดูมาบ่อยว่าผมใช้เรือฟรีนี่ไง เห็นไหม โอ้โห ราคา ใช้เรือฟรีสมใจไหมล่ะทุกคน ไม่น่าแซวทุกคนไม่เยอะเลย ไม่เป็นไรฮะ เราเลี้ยวไปเอาเรือเติมดีกว่า ใครจะไปนั่งเรือฟรี มันช้าขนาดนี้ รู้สึกว่าเขาน่าจะอยู่เกาะนี้นะฮะ
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับเกาะนี้นี่ใช่ไหมใช่คนนั้นไหมใช่คนนั้นไหมชื่อแบบใช่ปะใช่ปะ โอ้โหใช่จริงด้วยแล้วเขาก็ใช้ผล dark อยู่ เยี่ยม โอ้แล้วยังไงเนี่ยแล้วผมจะเอาผล dark ไปให้ใครอ่ะคือหรือเราจะเอาไปทิ้งเอ้ย ใครอ่ะอุ้ยเขาค่าหัวเยอะด้วยนะเห็นเขาเป็นชื่อสีแดงทุกคนเห็นไหมนะเราจะขอผลเขาดูครับ ขอผลหน่อยครับ ขอผลหน่อยฮัลโหลนะเดี๋ยวรอเขาตอบครับ นะ เวลาผมถามใครนี่หลับทุกคนเลยจริงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเวลาผมถามใครคนนั้นก็จะหลับเอ้ยตอบแล้วตอบแล้ว
Summon, I'ma do, you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you?
ฮะ คืออะไรอ่ะ ภาษาอะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะเอ้ยเหมือนมีคนให้ผลผมแล้วนะฮะผมขอเขาแล้วนะฮะนี่ผมเพิ่งหัดเล่นเนอะผมหรอใช่นายนั่นแหละคุยกับคนตัวเองก็เป็น เฮ้ยผลฟีนิกซ์เฮ้ย ผลฟีนิกซ์นั่นแหละฮะเขาใช้ผลฟีนิกซ์ขอนะขอ ให้ปะให้ปะ ถ่ายรูปไว้ นายเป็นคนดีมากเลยนะเนี่ยคือแบบเราชมเขาขนาดนี้สมมติเขาแบบโยนทิ้งลงน้ำต่อหน้าต่อตานี่คือ นั่นแหละครับเอาครับนี่เอาไหม เอาหน่อยขอนะโยนมาเลยครับโยนมาเลยนี่โคตรเท่ถ่ายรูปไปอีกรอบนึง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับส่วนผล dark ก็ทิ้งไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็กินผลฟีนิกซ์กันเลยดีกว่าข้าขอนะพลังของเจ้าอะ ฟีนิกซ์เพลิงนกอมตะที่ไม่มีวันตาย ข้าขอรับพลังนี้ไปแล้วกัน กินเลย รสชาติโคตรแย่เลยถึงรสชาติจะแย่แต่ skill ก็สวยนี่แน่ขอลองหน่อยนะ ถึงรสชาติจะแย่แต่ก็ ดีดีครับเอ้ย มีคนบอกว่าบล็อกเอ้ย fruit พีช เขาต้องการผลไม้ปีศาจแล้วมันเอาผลไม้หายเอาเฮ้ยที่ผมทิ้งไว้มันหายไปไหนเอานายเอ้า คนนี้เขาเอาไปแล้วเขาก็รับหน้ารอบที่สอง เขากินแล้วครับนี่นายทำอย่างนี้ได้ไงนั่นมันผลเรานะที่จริงเราก็ให้ผู้เล่นใหม่เลยครับคือก็ดีแล้วแต่เราหมั่นไส้เขาเฉย ได้เลยทำอย่างนั้นเลยนายถูกแล้ว skill ใส่เขาเลย skill ใส่เขาเลย สวัสดีนายนายต้องขอบ เพราะนายไม่เขาเลยเข้าใจผิดบอกว่านั้นมันเป็นผลเรานี่ <laughs> กระเด็นโคตรไกลเลย ก่อนจะลาจากคลิปนี้ผมขอบ่นอะไรสักนิดนึงนะครับ ก็ผมนะฮะจะตั้งกระทู้โหวตนะครับ พร้อมเวลาที่ผมลงคลิปนี้เลยนะฮะ ถ้าทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากไปโหวตด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับโหวตว่าอยากให้ผมทำเกมอะไรบ้าง นอกจากเกม Blox Fruits นะครับ เพราะว่านะฮะ ผมทำแค่ map เดียวแล้วผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกนะครับ แต่ผมเป็นคนที่แบบชอบเล่นหลาย ๆ เกมนะครับ เวลาว่างๆก็อยากให้ทุกคนไปช่วยกันโหวตนะครับ ว่าอยากให้ผมทำแบบไหน แต่ส่วนใครนะฮะที่โหวตเฉยๆแต่ไม่ดูไม่ต้องโหวตก็ได้นะครับ เอาคนที่จะดูคลิปผมจริง ๆ นะครับ แล้วก็โหวตครับ อยากให้ทุกคนนะครับติดตามผมที่ผลงานนะครับ ไม่ใช่ตัวเกม ที่ผมมาพูดท้ายคลิปนะฮะผมกลัวทุกคนขาดอรรถรสในการรับชมคลิปนะครับ อีกเรื่องนึงเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้รับสปอนเซอร์แล้วนะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับว่าผมไม่มีสปอนเซอร์เลย เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนดูคลิปแบบเต็มๆเลย งั้นสำหรับคลิปนี้ไว้เจอปืนครับผม ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารัก เห็นไหมมีน้ำตา ไม่ไหววะอันนี้ MaidBox ร้องเพลงเหรอ